เมื่อนักต้มตุ๋นหลอกลวงได้แสดงมายากลไปทั่วราชอาณาจักรและก็ได้กล่าวอ้างว่าตนเป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในปฐพีและเขาเนี่ยก็ได้หลุดเข้าไปอยู่ในห้วงกาลเวลาณสถานที่อันลึกลับที่ซึ่งมีเหล่าพ่อมดแม่มดตัวจริงและยังถูกคาดหวังว่าจะช่วยขับไล่แม่มดร้ายออกไปได้งานนี้เนี่ยเขาจะทำเช่นไรต่อไปหากทั้งตัวของเขาเนี่ยมีแค่ความหลอกลวงบังหน้าผู้คนเท่านั้น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันเนี่ยผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Oz the Great and Powerful ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเริ่มต้นขึ้นณคานซัสในปี 1905 ครับออสพ่อหนุ่มนักมายากลประจำละครเล่เนี่ยเขาก็ได้ปักหลักแสดงโชว์มายากลที่น่าตื่นตาตื่นใจโดยได้อ้างว่าตนเนี่ยเป็นพ่อมดที่จะมาแสดงอภินิหารให้คนดูเนี่ยทึ่งไปตามๆกัน และก่อนที่การแสดงเนี่ยจะได้เริ่มต้นขึ้นออสเนี่ยก็ได้นัดแนะกับหญิงสาวคนหนึ่งเพื่อเตรียมให้เธอเนี่ยขึ้นแสดงโชว์ในวันนี้ด้วยกันครับโดยที่เขาเนี่ยไม่ลืมที่จะหว่านเสน่ห์อันน่าหลงใหลให้เธอเนี่ยคลั่งไคล้และก็ให้กล่องดนตรีที่แสนสำคัญกับเธอจนเธอเนี่ยยอมหลอกลวงคนดูไปด้วยกันกับเขา ไม่นานนักนะครับการแสดงเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นออสเนี่ยได้หลอกลวงว่าตนเนี่ยเป็นพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถทำได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งปลดปล่อยหญิงสาวที่อ้างว้างมานาน 5,000 ปีโดยการปลดปล่อยจากร่างหญิงสาวที่นัดกันเอาไว้ครับ และแล้วนะครับการแสดงเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีออสเนี่ยได้เสียงปรบมือจากผู้ชมอย่างล้นหลามแต่แล้วจู่ๆเนี่ยเด็กสาวก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าเสกให้หนูเดินได้หน่อยหนูเชื่อในตัวคุณมันนะครับทำให้ออสเนี่ยนิ่งอึ้งไปสักพักแล้วก็บอกปัดออกไปว่าฉันเนี่ยทำได้แต่คืนนี้เนี่ยฤกษ์ยามมันไม่เหมาะสมนั่นนะครับทำให้เขาเนี่ยถูกผู้ชมร้องโห่ใส่เพราะสงสารเด็กตัวน้อยๆที่เชื่อมั่นในออสแต่เขาเนี่ยกลับไม่ทำให้เด็กสมหวังครับ หลังจากนั้นนะครับออสเนี่ยก็ได้ปิดการแสดงแล้วก็รีบลงจากเวทีไปอย่างหัวเสียที่ผู้ช่วยของเขาเนี่ยปิดม่านช้าเกินจนเขาเนี่ยเกือบถูกยำเละครับ ไม่นานนักแอนนี่สาวงามที่เคยกิ๊กกักกับเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเพื่อบอกออสถึงเรื่องที่เธอเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับชายอื่นเพียงแต่ว่าแอนนี่นั้นเนี่ยรักออสมากกว่าใครเธอเนี่ยแค่ต้องการให้ออสเป็นคนดีแล้วก็ไม่หลอกลวงผู้อื่นเพื่อเธอแต่ออสเนี่ยก็ทำไม่ได้เขาเนี่ยไม่ได้อยากเป็นคนดีเขาเนี่ยอยากเป็นคนสำคัญเขาเนี่ยก็เลยเลือกที่จะปล่อยแอนนี่ไปถึงแม้จะมีใจให้กับเธอมากแค่ไหนก็ตามครับ แต่แล้วความซวยเนี่ยก็ได้มาถึงตัวเขาครับเมื่อชายนักกล้ามหวังจะทำลายเขาพอออสเนี่ยหลอกลวงคนไปทั่วทำให้ออสเนี่ยรีบวิ่งหนีชายนักกล้ามขึ้นไปบนบอลลูนก่อนที่ออสนะครับจะรีบตัดเชือกที่รั้งบอลลูนเอาไว้เพื่อให้มันเนี่ยลอยขึ้นไปเหนือพื้นดินไม่นานนักนะครับผู้ช่วยของออสก็ได้โยนกระเป๋ากับหมวกให้ออสเพื่อให้เขาเนี่ยออกเดินทางไปเจอกันในเมืองต่อไป หลังจากนั้นนะครับออสเนี่ยก็ถึงทางตันเมื่อพายุลูกใหญ่พัดบอลลูนของเขาเข้าไปในแนวคลื่นของพายุออสเนี่ยรีบกล่าวคำสาบานว่าจะเปลี่ยนตนเองเพราะยังไม่อยากตาย และแล้วเนี่ยปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นครับทุกสิ่งรอบตัวที่เคยพัดซัดกระหน่ำทำลายบอลลูนของเขากลับหยุดนิ่งและก็ไร้แรงโน้มถ่วงฝ่ายออสเนี่ยได้ลืมตามองดูวิวทิวทัศน์อีกครั้งก็ได้เห็นเป็นวิวที่สวยงามรอบตัวเขาเหมือนเขาเนี่ยได้หลุดเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งที่แปลกประหลาดครับ ก่อนที่บอลลูนของเขาเนี่ยจะตกดิ่งลงสู่คลื่นน้ำไปจนสุดทางปากเหวลึกของน้ำตกที่สูงชันจนกระทั่งออสนะครับได้เจอเข้ากับทีโอดอร่าแม่มดสาวงามในชุดสีแดงและเธอเนี่ยก็ได้บอกกับออสว่าที่นี่เนี่ยคือดินแดนออสที่ซึ่งมีพ่อมดและแม่มดอยู่กันเต็มไปหมดออสเนี่ยก็เลยแนะนำตัวเองให้ทีโอดอร่าได้ฟังพร้อมกับยื่นช่อดอกไม้ที่เสกออกมาจากผ้าใบจิ๋วให้กับเธอและมันเนี่ยก็ทำให้เธอตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากครับแล้วก็พูดออกมาว่าคำทำนายเป็นจริงจะมีพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ตกจากสวรรค์ลงมาสู่พื้นดินเพื่อช่วยพวกเราแล้วท่านก็มาทวงบัลลังก์ของท่านคืน ออสเนี่ยก็เลยเล่นไปตามน้ำถึงเรื่องที่เขาเนี่ยคือพ่อมดตามคำทำนายเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ครอบครองบัลลังก์และก็ทรัพย์สินเงินทองมากมาย หลังจากนั้นนะครับทีโอดอร่าเนี่ยก็ได้พาออสหลบหนีจากลูกสมุนของแม่มดร้ายที่ถูกส่งมาตามล่าฆ่าพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ในคำทำนายครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องแอบซ่อนตัวอยู่ในซอกหินก่อนที่ออสเนี่ยจะหยิบนกออกมาจากหมวกเพื่อล่อความสนใจลูกสมุนแม่มดร้ายให้บินตามนกของเขาออกไปทางอื่นแทน และพอตกดึกนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตั้งแคมป์กันอยู่ในป่ากว้างฝ่ายทีโอดอร่าเนี่ยก็ได้เล่าให้ออสฟังว่านางแม่มดร้ายเนี่ยวางยาฆ่าพ่อผู้เป็นราชาของที่นี่เพราะหวังฮุบบัลลังก์เอาไว้เองฝ่ายพี่สาวของเธอเนี่ยก็เลยขับไล่นางแม่มดร้ายออกไปจากเมืองมรกต หลังจากนั้นนะครับออสเนี่ยก็ได้เสกกล่องดนตรีออกมาจากผ้าผืนเล็กแล้วก็มอบให้กับทีโอดอร่าและมันเนี่ยก็คือกล่องดนตรีเดียวกันกับที่เขาเนี่ยทำให้หญิงสาวในเมืองเก่านั่นแหละครับเขาเนี่ยหลอกสาวงามไปทั่วเพื่อหวังโปรยเสน่ห์แล้วก็ได้นอนกับเธอ และแน่นอนนะครับว่าทีโอดอร่าเนี่ยติดเสน่ห์ของออสเขาอย่างจังครับทำให้ในคืนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้มอบจูบให้กันและกัน และในรุ่งเช้าวันต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปยังวังมรกตกันต่อแต่แล้วระหว่างทางเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับฟิลลี่ลิงตัวจ้อยมีปีกที่หน้าเหมือนผู้ช่วยของออสในเมืองเก่ามันเนี่ยถูกเถาวัลย์พันติดแน่นอยู่ทั่วขาทำให้ออสนะครับเข้าไปช่วยตัดเถาวัลย์แล้วก็ปลดปล่อยให้มันเนี่ยเป็นอิสระก่อนที่ฟิลลี่นะครับจะปฏิญาณตนเป็นข้ารับใช้ออสตราบชั่วชีวิตจะหาไม่ซึ่งมันนะครับทำให้ออสเนี่ยหนักใจไม่น้อยแต่เขาเนี่ยก็ไม่อาจสลัดฟิลลี่ให้หลุดออกจากชีวิตไปได้ครับเขาเนี่ยก็เลยยอมรับฟิลลี่ให้มาเป็นผู้ช่วยของเขาในการเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกัน และไม่นานนักนะครับทั้ง3เนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงวังมรกตฝ่ายทีโอดอร่าเนี่ยได้บอกกับออสว่าเธอเนี่ยดีใจที่ออสเนี่ยจะได้เป็นราชาเพราะเธอเนี่ยจะได้เป็นราชินีของเขาและจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ฝ่ายออสเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรครับเขาเนี่ยเพียงแต่ปล่อยให้ทีโอดอร่าเนี่ยคิดเองเออเองไปคนเดียวเพราะสิ่งที่เขาสนใจอยู่ในตอนนี้มีเพียงแค่ว่าเขาเนี่ยจะแสดงให้ชาวเมืองหลายพันคนเนี่ยเชื่อได้ยังไงว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อมดจริงๆนั่นนะครับทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจบอกความจริงเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ใช่พ่อมดให้ฟิลลี่ได้รู้ครับเพื่อให้ฟิลลี่เนี่ยคอยช่วยเรื่องต่างๆให้กับเขาและแน่นอนนะครับว่าฟิลลี่เนี่ยทรยศออสไม่ได้เพราะปฏิญาณตนไปแล้วนั่นเอง และเมื่อทั้ง3นะครับได้เข้าไปในวังมรกตแล้วก็ได้เจอเข้ากับอีวานโนล่าพี่สาวแสนสวยของทีโอโดล่าเข้าและออสกับอีวานโนล่าเนี่ยก็ได้โปรยเสน่ห์ใส่กันอย่างไม่ลดละครับจนทีโอโดล่าเนี่ยสังเกตเห็นเข้าและหลังจากนั้นนะครับอีวานโนล่าก็ได้ให้ข้ารับใช้เนี่ยพาออสไปเดินเยี่ยมห้องต่างๆภายในวังมรกตและเมื่อออสเนี่ยได้ออกจากห้องบัลลังก์ไปแล้วเหลือเพียงแต่สองพี่น้องอยู่กันตามลำพังอีวานโนล่าเนี่ยก็ได้เปลี่ยนทีท่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเธอเนี่ยถามทีโอโดล่าว่าน้องสาวของเธอเนี่ยพาชายแปลกหน้าคนนี้เข้ามาในวังมรกตทำไมทีโอโดล่าเนี่ยก็เลยตอบกับพี่สาวว่าออสเนี่ยคือคนในคำทำนายนั่นนะครับทำให้อีวานโนล่าเนี่ยตัดสินใจที่จะรอดูท่าทีของออสไปก่อน พอตกดึกนะครับอีวานโนล่าเนี่ยก็ได้พาออสไปยังคลังสมบัตินั่นเนี่ยทำให้เขาตื่นตาตื่นใจไปกับทองคำที่สุดแสนจะอร่ามตาที่มีอยู่ทั่วเต็มท้องพระคลังครับไม่นานนักอีวานโนล่าเนี่ยก็ได้บอกกับออสว่าท่านเนี่ยจะได้ทุกอย่างก็ต่อเมื่อท่านปลิดชีพแม่มดร้ายลงได้ตามคำทำนายโดยการที่ไปที่ป่าอาถรรพ์และทำลายไม้กายสิทธิ์ที่เป็นหัวใจของแม่มดร้ายซะและด้วยความที่ออสนะครับเห็นแก่ทองคำและเงินทองที่กองอยู่ตรงหน้าทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะปลิดชีพแม่มดร้ายลงโดยที่ไม่บอกทีโอโดล่าว่าจะเข้าป่าอาถรรพ์ไปครับ และพอถึงตอนรุ่งเช้าฝ่ายออสกับฟิลลี่เนี่ยก็ได้ออกเดินทางไปยังป่าอาถรรพ์ครับแต่ระหว่างทางเนี่ยทั้งคู่ก็ได้สังเกตเห็นกลุ่มควันดำลอยขโมงอยู่ทั่วท้องฟ้าทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจย่างกายเข้าไปยังพื้นที่ของกลุ่มควันนั้นและก็ได้เจอเข้ากับสาวน้อยตัวจิ๋วที่ทั้งร่างของเธอเนี่ยเป็นแก้วกระเบื้องแล้วก็นั่งหลบมุมอยู่ท่ามกลางบ้านแก้วที่แตกสลายครับและขาของเธอเนี่ยก็แตกหักทั้งสองข้างพร้อมกับบอกออสว่าถูกลูกสมุนของแม่มดร้ายเนี่ยโจมตีทั้งหมู่บ้านทำให้ออสเนี่ยใช้กาวทาขาที่หักทั้งสองข้างของสาวน้อยเพื่อให้ต่อกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมจนฟิลลี่กับสาวน้อยเนี่ยคิดว่ามันเนี่ยคือมนต์วิเศษของพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ครับ หลังจากนั้นนะครับสาวน้อยเนี่ยก็ได้ขอติดตามออสกับฟิลลี่เพื่อเดินทางไปป่าแม่มดร้ายด้วยกันในตอนแรกเนี่ยออสก็ไม่ยอมแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็แพ้กับน้ำตาของเธอครับจนตัดสินใจพาเธอไปด้วยกัน และแล้วนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงแหล่งกบดานของแม่มดร้ายในป่าอาถรรพ์ออสนะครับได้แอบย่องเข้าไปขโมยไม้กายสิทธิ์ของนางได้สำเร็จแต่ก่อนที่เขาเนี่ยจะทำลายไม้กายสิทธิ์ลงแม่มดร้ายเนี่ยก็ได้เผยโฉมหน้าของเธอให้ได้เห็นเธอนะครับมีหน้าตาเหมือนแอนนี่สาวสวยในเมืองเก่าที่เขาจากมาไม่มีผิดเพียงแต่ในเมืองออสแห่งนี้เธอเนี่ยมีชื่อว่ากรินดา และนั่นนะครับก็ทำให้ออสเนี่ยงุนงงเล็กน้อยจากการกระทำและคำพูดที่นุ่มนวลของกรินดาเขาเนี่ยคิดว่ากรินดาจะเป็นแม่มดร้ายอย่างที่อีวานโนล่าบอกมาแต่กรินดาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวให้ออสฟังครับว่าอีวานโนล่าเนี่ยคือแม่มดร้ายตัวจริงเธอเนี่ยหลอกลวงทุกคนรวมถึงน้องสาวของตัวเองแล้วก็ยังใส่ร้ายว่ากรินดาเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อของตัวเองแต่แท้จริงแล้วเป็นอีวานโนล่าที่ทำ แต่ไม่นานนักจู่ๆเนี่ยก็ได้มีลูกสมุนของแม่มดร้ายบุกเข้ามาเป็นจำนวนมากทำให้พวกเขาทั้ง4เนี่ยต้องวิ่งหนีกันไปจนสุดขอบหน้าผาก่อนที่ทั้ง4นะครับจะตัดสินใจกระโดดลงจากหน้าผาตามคำแนะนำของกรินดาแล้วก็เกิดเป็นฟองสบู่ปกคลุมทั่วทั้งร่างกายทำให้พวกเขาเนี่ยหนีรอดพ้นจากลูกสมุนของแม่มดร้ายไปได้ ฝ่ายกรินดานะครับได้พาออสกับผู้ติดตามทั้งสองไปยังดินแดนฟองสบู่ลึกลับที่เธอเนี่ยพาชาวเมืองอพยพแล้วก็ซ่อนตัวและปกป้องจากแม่มดร้าย และเมื่อออสไปถึงชาวเมืองเนี่ยก็ได้แสดงความยินดีที่พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ตามคำทำนายเนี่ยได้มาช่วยเหลือพวกเขาแล้วซึ่งออสเองเนี่ยครับก็เล่นไปตามบทบาทที่ได้รับมาอย่างแนบเนียนด้วยเช่นกันแต่เบื้องหลังชาวเมืองออสเนี่ยก็ได้สารภาพกับกรินดาถึงเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ใช่พ่อมดกรินดาเนี่ยก็ได้บอกออสว่ารู้อยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยชาวเมืองต้องการที่พึ่ง ระหว่างนั้นเองครับอีวานโนล่าเนี่ยก็ได้เฝ้ามองออสกับกรินดาผ่านลูกแก้ววิเศษพลางกล่าวคำสาปแช่งให้กรินดาเนี่ยสูญสิ้นชีวิตลงไม่นานนักทีโอดอร่าน้องสาวของเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาหาก่อนที่อีวานโนล่าเนี่ยจะหลอกลวงน้องของเธอว่าออสเนี่ยมีอะไรกับกรินดาแล้วแล้วก็เข้าฝ่ายกับกรินดาไปทำให้ทีโอดอร่าเนี่ยใจแตกสลายลงในทันทีและด้วยความที่เธอเนี่ยครับเป็นคนอารมณ์ร้อนพร้อมจะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างและไม่ต้องการจะเจ็บปวดอีกต่อไปพี่สาวของเธอเนี่ยก็เลยให้แอปเปิลวิเศษกับทีโอดอร่าและเมื่อเธอเนี่ยกินมันเข้าไปก็เกิดเจ็บปวดไปทั่วทั้งหัวใจแล้วก็ได้รู้ในทันทีว่าอีวานโนล่าเนี่ยเป็นแม่มดร้ายที่หลอกเธอมาตลอดครับเพียงแต่ในตอนนี้เนี่ยเธอเนี่ยโกรธแค้นออสมากกว่าและร่างกายของเธอเนี่ยก็เลยเปลี่ยนแปลงไปเป็นแม่มดที่ร้ายยิ่งกว่าพี่สาวของตนแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำทุกวิถีทางร่วมกับอีวานโนล่าเพื่อปิดชีพออสกับกินดาลง หลังจากนั้นนะครับทีโอดอร่าเนี่ยก็ได้ไปหาออสกับกรินดาในทันทีเธอเนี่ยได้มาแสดงความโกรธเคืองในใจให้ออสเนี่ยได้รับรู้พร้อมกับป่าวประกาศออกมาว่าจะจัดเตรียมกองทัพกวาดล้างคนดีแต่งแต้มสีแดงให้อาบไปทั่วทั้งพื้นดินก่อนที่จะกลับไปยังวังมรกตเช่นเดิมครับ พอตกดึกนะครับออสเนี่ยก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าความสามารถมายากลที่เขามีอาจใช้ต่อกรขับไล่ให้แม่มดร้ายสองพี่น้องเนี่ยออกไปได้เขานะครับก็เลยวางแผนจัดเตรียมอุปกรณ์แล้วก็สั่งงานให้ชาวเมืองทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมาโดยการใช้พาซิโนสโคปเครื่องฉายภาพที่ปรับแต่งให้ฉายบนท้องฟ้าได้และดินปืนตุ๊กตาฟางพลุบอลลูนและเส้นทางดอกไม้ที่ใครสูดดมเข้าไปจะหลับไหลในทันที และในอีกหลายวันต่อมาออสกับกรินดาเนี่ยก็ได้พาชาวเมืองและอุปกรณ์ต่างๆที่จัดเตรียมเอาไว้บุกเข้าไปยังวังมรกตครับโดยที่กรินดาเนี่ยได้เสกหมอกควันเข้าปกคลุมราวดอกไม้หลับไหลเอาไว้ หลังจากนั้นนะครับชาวเมืองเนี่ยก็ได้ส่งตุ๊กตาฟางเข้าไปใกล้กับวังมรกตและสองพี่น้องนะครับที่เห็นว่าท่าไม่ดีเนี่ยก็ได้ส่งลูกสมุนสัตว์ประหลาดบินได้เข้าไปโจมตีและเมื่อพวกมันโจมตีตุ๊กตาฟางและได้สูดกลิ่นของดอกไม้เข้าไปทำให้พวกมันเนี่ยหลับสนิทกันไปจำนวนมากครับ แต่ฝ่ายอีวานโนล่าเนี่ยก็ได้สั่งให้ลูกสมุนเนี่ยจับตัวกรินดาไปยังวังมรกตได้สำเร็จเพียงแต่ไม้กายสิทธิ์ของกรินดาเนี่ยก็ได้ตกอยู่ในพุ่มไม้และเป็นสาวน้อยแก้วที่เก็บมันเอาไว้ได้ก่อนที่เธอเนี่ยครับจะรีบวิ่งไปช่วยเหลือกรินดาที่ถูกจับขึงต่อหน้าชาวเมืองภายในวังมรกตด้วยตัวคนเดียวทันที แต่ระหว่างนั้นเองออสนะครับก็ได้ลอบเข้าไปยังพื้นที่กว้างภายในวังมรกตพร้อมกับชาวเมืองเพื่อติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆได้สำเร็จครับก่อนที่ออสนะครับจะตัดสินใจไปยังบอลลูนด้วยตัวคนเดียวและทำทีจะหนีไปให้ชาวเมืองได้เห็นว่าเขาเนี่ยหลบหนีไปแล้วและเมื่อทีโอดอร่านะครับได้เห็นบอลลูนของออสเธอเนี่ยก็ได้เสกไฟทำลายบอลลูนนั้นลงด้วยความสะใจ ไม่นานนักนะครับการแสดงมายากลของออสเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นเขานะครับได้ใช้เครื่องฉายภาพเขาขึ้นกลางท้องฟ้าแล้วก็ขู่สองพี่น้องแม่มดผู้ชั่วร้ายด้วยพลุต่างๆจนกระทั่งอีวานโนล่านะครับวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ทิ้งให้ทีโอดอร่าน้องสาวเนี่ยอยู่สู้เพียงลำพัง นั่นนะครับทำให้ทีโอดอร่าเนี่ยคิดจะปลิดชีพกรินดาทิ้งซะแต่ในจังหวะนั้นเองสาวน้อยแก้วนะครับก็ได้ส่งไม้กายสิทธิ์ให้กับกรินดาเธอเนี่ยก็เลยหลุดออกจากโซ่ที่พันธนาการอยู่ได้ ก่อนที่ทีโอดอร่านะครับจะยอมสละบัลลังก์แล้วก็ล่าถอยหนีออกจากออสกับกรินดาไปแทนครับเพราะไม่อาจจะทำอะไรกับภาพที่ฉายอยู่กลางอากาศได้และทางด้านของอีวานโนล่าเธอเนี่ยได้วิ่งหนีเข้าไปในวังมรกตแล้วก็ได้เจอเข้ากับกรินดาและทั้งคู่เนี่ยครับก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดแล้วก็เป็นกรินดานะครับที่สามารถแย่งสร้อยคอที่เป็นแหล่งกำเนิดพลังเวทของอีวานโนล่าไปได้ และเมื่อกรินดานะครับได้ทำลายมันทิ้งอีวานโนล่าเนี่ยก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาและร่างกายของเธอเนี่ยจากสาวสวยกลับกลายเป็นหญิงแก่ที่น่าเกลียดครับก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบบินหนีจากไปในทันที และแล้วรุ่งสางของวันแห่งการเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็ได้มาถึงครับออสเนี่ยได้ให้ของขวัญสุดพิเศษกับผู้ร่วมเดินทางที่อยู่เคียงข้างเขาแล้วก็ต่อสู้ไปด้วยกันจนถึงวันแห่งชัยชนะพร้อมกับจูบกรินดาในการช่วยเหลือทวงคืนบัลลังก์ได้สำเร็จก่อนที่หนังนะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Oz the Great and Powerful ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากถึงจะสร้างออกมาในปี 2013 แต่รายละเอียดจินตนาการกับตัวหนังเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับอยากบอกว่าทั้งทีโอดอร่ากับอีวานโนล่านั้นเนี่ยแท้จริงแล้วคือสาวเก่าที่ออสเนี่ยเคยหว่านเสน่ห์เอาไว้ในเมืองเก่าของเขาเองทั้งหมดและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6.3 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วน iwannatell score เนี่ยผมก็ขอให้เป็นสักที่ 7 เต็ม 10 คะแนนแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปเนี่ยผมก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook กันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจและลิงก์กลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ